แม่น fumoir เขาเอิ้นเนาะ อันน่ะแม่นอันน่ะเครื่องที่เพิ่นอันน่ะอบรมควันพี่น้อง อบรมควันเนาะเพิ่นเอิ้นเนาะ เดี๋ยวอันนี้แม่นเพิ่นผลิตเองเด้อนี่จ้ะ ใช้ไอ้เพชรลองเปิดให้เบิ่งเบิ่ง ว้าว ตรงนี้เฮาก็เอาฟืนใส่เนาะจ้ะ เอาฟืนใส่เสร็จแล้วเฮาก็จะเอาเนื้อหรือว่าเอาปลา อันนี้ก็คือเนื้อหมูเนาะ แม่นบ่ไอ้เพชร หรือว่าหยังนี่
เนื้อหมู
เนื้องัวบ่หรือหมู
Poitrine de porc.
อุ้ย โอเค หมูสามชั้นอบรมควัน ไฟร้อนเด้นี่พี่น้อง ร้อนเด้นี่ แล้วก็ออกมาหอมๆ แล้วก็กินแกล้มเบียร์เย็นๆ แม่นบ่ล่ะ อุ้ย บ่อยากเว้า นี่ มื้อนี้เฮามาเยี่ยมอันน่ะน้องๆ อยู่ต่างจังหวัดพี่น้อง มาก็ต้องมีคลิปไปฝากเพื่อนๆ เลยเนาะ อันนี้ควันออกตวดๆ ตวดๆ ควันออกเลยเด้อ ควันตวดๆ <laughs> นี่กะตามเคยพี่น้อง ปิ้งไก่ แต่วันนี้ไม่มีตำมะละกอนะคะ วันนี้ตำถั่วพี่น้อง ถั่วสดจากสวน เดี๋ยวเราจะไปเยี่ยมชมสวนกันเลยจ้า จักหน่อยตำบักถั่วสดๆ จากสวนพี่น้อง โอ้ <laughs> เด็กๆ สนุกกันอีกแล้วพี่น้อง ขี่รถ <laughs> วู้ วู้ ฮัลโหล ฮัลโหล อาลีนา กุ๊กกู Picnic อยู่สวนพี่น้อง ธรรมชาติ ตามบ้าน ตามสวน อ้าว บ่ อันนี้แม่นบรรยากาศสวน อันนี้คือบรรยากาศบ้านสวนพี่น้อง Picnic แม่นบ่ Picnic อยู่สวน สวนสาวลาวคนสวย อยู่เมืองหยัง เมืองเชียงเนาะ เมืองเชียงเนาะ บ่แม่นเชียงใด เชียง นั่นจ้ะ อาชีสเด้อ จ้า นี่แม่นเจ้าภาพใจดีเพิ่นเด้อนี่เด้อ เจ้าภาพใจดีเด้อนี่นะ เนาะ มา บ่ มาเยี่ยมบ้านสวนแบบบ้านสวนเล็กๆ เนาะ 4-5,000 เมตรการเรซื่อๆ พี่น้อง ว่านี่ก็ผักสวน นี่ก็ส้มตำบักถั่วสวน
ไก่สวน
โชว์ดู เออ ถั่วสดๆ จากสวน เอาใส่จักคำ เอาใส่จักคำสองคำ เอา ปอกแปกใส่ไปเลย เอาคำใหญ่ๆ ใหญ่ๆ โอ้ย ว่าจังไหนบัดนี้ ฮ่าๆๆๆ อุ้ย
แซ่บบ่ แซ่บ เอาผักเด้พี่น้อง เอาผักเด้พุ่นน่ะ
บิว บิว บิว
สุด สุด
โอเค
พุ่นนะ พุ่นนะ
ไปตัด อาการเริ่มออกแล้วเด้อบัดนี้พี่น้องบรรดา <laughs> หลังจากก๊อกผู้ละก๊อกสองก๊อกแล้วก็อาการออกบัดนี้ อ๋อ มีผู้อู้งานอีกนะหั่น มื้อนี้มีการอู้งานอีกเด้อ
มาเด้อ มากิน Picnic เด้อ
ใส่ล่ะ ไอ้เพชร ไป ไป ขายกล้วยแขกอีกแล้ว มาสวนก็ขายกล้วยแขกจ้า เห็นบ่ ไปไสก็ขายแต่กล้วยแขก
แม่น
คันเฮ็ดแซ่บจังซี่ก็
ไปไส
เป็นตาขายเด้
แม่นเด้
แม่น
ไปไส
บ่แซ่บนี่
เออ
ทริปเที่ยวบ้านสวนของเฮาก็ได้จบลงเท่านี้พี่น้อง ทั้งม่วนทั้งเมื่อย <laughs> พบกันคลิปต่อไปพี่น้อง กราบขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตาม สวัสดีจ้า